YouTube Channel รุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจนราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลงราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไปตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 7กรกฎาคม2565ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น1บาทราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดส้อยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาศหอมจากตรัดกลางเมื่อวานสูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาท ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งยอดคณะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับเพ้่2บาท ราคาขายส่งต้นคะน้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อก <utter millise> ิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งกลัมปลีเข <backwards> ียวจากตลาดกลางเมื <tyard> ่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น1บาทราคาขายส่งกลัมปลีขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกะหล่ำหัวใจจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2งบาท ราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาท ราคาขายส่งผักบุงไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักบุงนาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด36บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง6บาท ราคาขายส่งทัว่วพูจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งทั่วลันเตาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาทราคาขายส่งทั่วลันตะวานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งทั่วงอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บบาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งบัว้อมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาท ราคาขายส่งบวบเหลี SDK, ่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งบวบงูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาท ราคาขายส่งแตงร้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายส่งแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งแตงโมอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาท ราคาขายส่งมาราคีนกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งมาราจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง1บาท ราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลางเม,มื่อวานสูงสุด9บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด9บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลางเม,มื่อวานสูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาท ราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง30บาทราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักชีฝรั่งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักขึ้นช่ายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด95บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด95บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคา sociedad, ขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขิงแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งข่าอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขาแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งต้นตะไคร้จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้ส,สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระชายหัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะนาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด2บาทต่อลูกวันนี้สูงสุด2บาทต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งรูปมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาไขยส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายสูงหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายสูงหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด27บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด27บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายสูงกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขขยส่งกระเทียมไทยแก่กรีบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทตอ่อกิโลกรมัมวันนี้สูงสุด90บาทตอ่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาไขยส่งพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด200บาทตอ่อกิโลกรมัมวันนี้สูงสุด180บาทตอ่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาท ราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี USD. ้ส <correspond gamma enders> ูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาขายส่งพริกกะเหลี่ยงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกกินดาแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกกินดาเขียวจากตาาลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกซุปฮอตเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกซุปฮอตแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูง <exaggerated> สุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางื่อมาณสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางเมื่อมาณสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาท ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บบาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด85บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด130บาทร้องสุมส130บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิลกรััมวนนี้สสูงุด1 0 0บาทต่อกิโลกราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น5บาทราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาท ราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบยี่ราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาท ราคาขายส่งกุยช่ายดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหัวัชเท้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งแครทไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศทอแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด45บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือไ่เต่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงส,สุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดคั่วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดคั่วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น8บาทราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไ Pop <iet> ม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาท ราคาขายส่งมะเขือเปาะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมว to ันนี้ส,สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น8บาทราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง1บาท ราคาขายส่งมะเขือเซดิ้งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น6บาทราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง1บาทราคาขาย ่งมะลกอฮอนแลนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งฟักทองสีเมืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บบาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคา ah ขายส่งลูกน้ำเต้าจาก g, Stanford, ตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง6บาทราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกรมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกมราคาไม่เปลี carbono, resort, simple, curso, at, Fi ่ยนแปลงราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาท ราคาขายส่งข้าวโพดฝากอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด200บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด200บาทต่อมัดราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด14บาทต่อมัดราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งนอไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ไผ่หวานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ไผ่รว่วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุดหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 0 0บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งบ้านรุมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งดอกคาจรหรือดอกสลิดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุดหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดหนึ่งอบาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกรม วันนี้ส smile, um, ูงสุด15บาทต่อกมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักแยงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกรมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักแพวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกรมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งไส้บัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาท etas, <anytime Lunch> ราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบชาพลูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดคอนขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดสี่มุมเมืองนะครับราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้20บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้30บาทต่อวี ราคาขายสูงกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้40บาทต่อวีราคาขายสูงกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เลขจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้38บาทต่อวีราคาขายสูงกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้38บาทต่อวีราคาขายสูงกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้40บาทต่อวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดซีมุมงเมืองวันนี้25บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดสีมุงเมืองวันนี้35บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดสีมุงเมืองวันนี้40บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดสีมุงเมืองวันนี้350บาทต่อเข่งเข่งละเจดวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดศีมุมเมืองวันนี้500บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดศรีมุมเมืองวันนี้700บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดไทยนะครับราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้15บาทต่อหวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าเบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้20บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันนี้30บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้15บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้25บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันนี้35บาบาทต่อวี ราคาขายสูงกล้วยหอมทองดิบเบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้200บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายสูงกล้วยหอมทองดิบเบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้350บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายสูงกล้วยหอมทองดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันนี้550บาทต่อเข่งเข่งและเจหวีจบการรายงานสรุปราคาขายสูงผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบก,กันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ